โอ้ย เดินนี่พี่น้องเอ้ย คักครับคัก โอ้โห หลาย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  แค่ไหนพี่น้องมึง โอ้ย จังคัก พี่พี่น้องเอ้ย โตมีเข้าไปโอ้ยหมากับหมา อีหลีคุณ เห็นไหมครับโอ้ย โอ้ย พี่พี่น้องเอ้ย นี่ครับอืมดอกจุ่มๆเลย เก็บ เบิ่งเบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง เก็บไปใหม่ออกกัน โอ้ผลครับข้างในผล พี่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  พี่พี่พี่ พี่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  คุณพี่น้องเลย เอาขออนุญาตเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เก็บข้าวก่อนเด้อครับเด้อ พากันตัดตีนได้พร้อมครับ จังคักงานนี่ มันแห้งไหลมันสั่งไหม หมู่บ้านครับหมู่บ้านหมู่บ้านครับนี่ ปีแรกเด้อพี่น้อง นะครับ โอ้มันบาน เอามาว่าท่านครับ พ่อเราต้องฟ้าเอานะครับ อืมพี่ โอ้พี่น้องเลย เก็บครับเก็บเก็บ จึงสามารถตัดตีน
คือกับไอ้แกงกับหม้อ
เปิดเอาครับ
มันก็ค่อยไปได้มั้งรถจะไปทางหน้าตานีใหม่อะนะ ไปตานีใหม่เลาะขอบบ่อไปอะนะ
อืม อึ๊บ โอ้ย หลายหลายพี่น้องไอ้ดงนี่ เก็บกันมันเลยครับนี่ โอ้โห เขามั่งหลายครับ เห็ดครับพี่ เห็ดครับเห็ดเห็ดเห็ด
ไปได้อยู่นะแต่ค่อยๆไป
เก็บครับ โอ้ยพี่น้อง ไต่ใบไม้พุ่นครับ ไต่ใบไม้ เพิ่นกำลังขึ้นมา นี่ โอ้คุณ คุณครับ มีแต่เห็ดเด้อพี่น้อง เห็นบ่ครับสีคล้ายๆใบตองเลยคุณมีแต่เห็ดเลย อืม โอ้ยริมน้ำหังตะลายคุณ นี่ครับ พี่โอ้ดอก นี่เอา เก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาครับมาเก็บนำกัน เดี๋ยวเราจะสินั่งตัดตีน อื้อหือ พี่น้องเอ้ย ครับ เก็บพี่น้องเก็บ ภาพวันนี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อแบตเบิดครับ เลยต้องใช้ กล้องมือถือถ่าย